สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก จากอิทธิพลของพายุคันแมกี ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งเตือนประชาชนในหลายภูมิภาคให้เตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุคันแมกีในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับนายยศกรสุขสะอาดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยากล่าวว่าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาได้มีการแจ้งให้ทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาให้มีการแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่แล้ว
เราแจ้งตั้งแต่วันที่สี่ว่าวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเนี่ยอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ ทีนี้พอมาเจาะปุ๊บเนี่ยพายุไต้ฝุ่นคาเมกีเนี่ยก็มีการเคลื่อนตัวนะครับจากฝั่งเวียดนามเนี่ยอาจจะมีฝนตกแต่ว่าเน้นเยอะตรงที่อีสานตอนล่างส่งผลให้ประเทศไทยของเราตอนบนเนี่ยก็มีมีฝนแต่ทีนี้ว่าจะเข้ามาวันที่แปดวันที่เก้าก็จะมีของพะเยาอยู่ด้วยอาจจะผลผลกระทบอาจจะมีสำหรับถ้าเกิดว่าตกในพื้นที่ที่มีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เฝ้าระวังแต่ว่าการแจ้งเตือนได้มีหนังสือในราชการก็คือมีวิทยุแจ้งไปทุกอำเภอแล้วนะครับทางอบจ.ทางเทศบาลเมืองพะเยาเมืองดอกคำใต้แล้วก็ให้ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดได้ช่วยอีกทางหนึ่งนะครับทุกช่องทางนะครับตรงนี้แจ้งเตือนไปแล้ว
พายุคันแมกีเป็นพายุไต้ฝุ่นที่ตั้งชื่อโดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีคันแมกีแปลว่านกนางนวลทั้งนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ออกประกาศฉบับที่สามเรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกีมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านภาคเหนือในช่วงเวลาดังกล่าวโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สรวิชัยคำ สวทพะเยา รายงาน